มื้อนี้ครับอยู่แผงลอตเตอรี่อีกแล้วพี่น้องนะเฮาก็จะมาหยิบลอตเตอรี่นะครับว่างวดก่อนเนี่ยงวดก่อนเนี่ย เสียดายแต้มเดียวอาจารย์มาไล่เหมาสี่หนึ่งเกือบร้อยใบนะครับแล้วก็ไม่กลับเลยนะเลขที่ออกล่างก็คือห้าหนึ่งห้าหนึ่งก็เฉียดไปแต้มหนึ่งส่วนบนอาจารย์ก็ไล่ซื้อหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งมันออกศูนย์เก้าครับก็เฉียดอย่างละแต้มก็อย่างที่บอกครับงวดก่อนก็ มีงานไหว้ครูด้วยมีหลายอย่างก็น่าจะถือว่าเป็นบททดสอบนะครับ เพราะว่าคือเก่าเหรอครับปูขัดคนโอ้บอกว่าได้ครับขัดไปขัดมาเหลือแต่อาจารย์วันนี้ก็จะมาหยิบลอตเตอรี่งวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถ้าย้อนไปเมื่อปีก่อนสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยเป็นปีที่อาจารย์ดังที่สุดแล้วก็ฮอตที่สุดก็คือปีก่อนเราให้เข้าสามตัวก็คือเก้าเจ็ดเก้าจำได้ไหมใครจำได้บ้างคอมเมนต์หน่อยจำได้ไหมครับเก้าเจ็ดเก้าปีนั้นก็คือ เอ่อดังทั่วประเทศนะครับเนาะจนคนเข้าไม่ถึงปีนี้ หวังว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเพราะว่างวดเก้าหนึ่งประวัติศาสตร์ก็ซ้ำรอยแล้วนะงวดเก้าหนึ่งปีนั้นเราให้เข้าเก้าหนึ่งใช่ไหมปีต่อมาเราก็ให้เข้าสี่สามไงหนึ่งธันวาทีนี้ปีนี้สิบเจ็ดมกราอาจารย์คิดว่าเราจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะครับให้คนซาซ้ำรอยงวดนี้ก็คือซาออกนอกกาแล็กซี่โลดก็คือคิดว่างวดนี้จะซ้ำรอยในปีก่อนละกันแต่ว่างวดก่อนเนี่ยมันปีก่อนเนี่ยมันออกบน ปีก่อนมันออกบนแต่ว่าปีนี้ขอเอาล่างก่อน เอาบนแล้วก็เอาสามตัวด้วยพี่น้องเดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าอาจารย์จะ จับลอตเตอรี่ตัวไหนนะครับงวดก่อนก็ร้อยกว่าใบไม่ถูกนะครับเพราะว่าซื้อสี่หนึ่งนะครับมันออกห้าหนึ่งไม่เข้าก็คือไม่เข้านะครับไม่ใช่ว่าไม่เข้าแล้วไปบอกว่าเข้าว่าตัวเองแม่นแล้วของเราเนี่ยก็คือหวยเข้าปุ๊บเราไม่มีกั๊กเราปล่อยเลยนะครับแล้วก็ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางไม่มีใครรู้ว่าออกอะไรถ้าตัวผมรู้ว่าออกอะไรป่านนี้ผมขี่เครื่องบินละพี่น้องฉะนั้นโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านไม่มีใครบังคับให้เล่นนะครับเนาะเวลาบ่ถืออย่ามาจมครับเพราะว่าเจ้าซื้อเองนะผมไม่ได้บอกให้เจ้าซื้อ อ่าผมยังบอกอยู่ว่าเบาได้ก็เบาเลิกได้ก็เลิกเลิกไม่ได้เบาไม่ได้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะพี่น้องแล้วก็ อ่ามักกับเบิ้งเด้อบ่มักกับพันบ่แมนว่าคอมเมนต์ด่ากันนะเพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ได้บอกให้เล่นนะครับเออถ้าถามว่าซื้อแล้วได้ตังค์ไหมไม่รู้ถ้าซื้อแล้วเสียเงินไม่เสียแน่นอนนะครับเนาะอ่าฉะนั้นก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญบางงวดผมให้เข้าบางงวดให้เข้าซื้อไม่ถูกก็มีเพราะไปตัดออกอ่างวดนี้เหมือนกันเดี๋ยวรอดูว่าใครจะตัดออกบ้างอ่าบางงวดซื้อทุกตัวไม่เข้าก็มีอ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปหยิบลอตเตอรี่กันก่อนครับ เลขธูปในวันงานวันนั้นจุดได้เก้าสามหนึ่งเนาะอืมเก้าสามหนึ่ง อ่าทุกคนอยากให้จุดอีกไหมหรือว่าเอาตัวนั้นเลยเดี๋ยวเอาในปรำพิธีมันก็ง่ายแล้วก็มันชนใบแดงแล้วนะใบแดงของเรานี่มีอยู่สี่คู่ ขอพูดเรื่องใบแดงก่อนใบแดงของเรามีอยู่สี่คู่ สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสอง ซื้อยังก็ได้ขอให้มีสองมีสองอย่างแน่สองหนึ่ หนึ่งสองเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็สองสี่สองหนึ่งสองเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็สองสี่สองหนึ่งสองเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็สองสี่สามตัวมีสองเก้าหนึ่งไอ้สองหนึ่งเก้ากับสองหนึ่งสี่สองหนึ่งเก้ากับสองหนึ่งสี่สองหนึ่งเก้ากับสองหนึ่งสี่เม็ดเดียวสองหนึ่งหนึ่งสองอ่ามันเป็นตัวเก่าได้พี่น้องมันเป็นตัวเก่าหลายคนก็ที่ว่าห้อยอาจารย์ให้ตัวเก่านี่แหละ มันยังสีบอันผมบอกไว้เลยว่าตัวเดิมอ่ะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนตัวเดิมมีเซอร์ไพรส์อ่ะเดี๋ยวเราไปหยิบลอตเตอรี่กันครับธูปในงานก็เก้าสามหนึ่งเนาะอ่ะ ตอนแรกเขาเอาธูปในงานก่อนครับ ผมคืออยากได้หนึ่งเก้าน้ำหลังเนี่ย
หนึ่งเก้า
สามหนึ่งเก้ามีบ่อ่า
เก้า
สามหนึ่งเก้าอันนี้เอาตัวตรงจับใบก่อน นี่อันนี้เป็นเลขธูปในวันงานนะครับเราหยิบมาคู่นี้ก่อนธูปในวันงานจุดได้เก้าสามหนึ่งนะครับผมก็หยิบเก้าสามหนึ่ง ห้าใบกับ สามหนึ่งเก้าเพราะว่าผมอยากได้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งไว้ล่างไว้หลังด้วยเพราะว่าทำไมต้องเอาตัวเนี้ยเพราะใบแดงเรามันมีสองหนึ่ง สองเก้า เก้าหนึ่ง สองสี่ไงมันชนใบแดงไงอ่ามันชนใบแดงก็เลยหยิบหยิบให้มันชนนะครับเนาะอ่ะอันนี้เลขคู่ผ่านไปแล้ว ทีนี้เป็นเลขชุดของเรามีสองหนึ่ง สองเก้า หนึ่งเก้า สองสี่นี่นะครับก็จะหยิบสองหนึ่งอยู่ใส่
สองหนึ่งนี่ครับ ทั้งหมดเลย
เนี่ยนี่เห็นเหรอพี่น้อง เก้าสองหนึ่งนี่มาแล้วเห็นเหรอ เก้าสองหนึ่ง ผมนี่มักสองหนึ่งครับ
สี่สองหนึ่ง
อืม สี่สองหนึ่ง อันนี้เป็นสี่สองหนึ่งพี่น้องเห็นไหม อย่าว่าออกหนึ่งสองนะ
หนึ่งสองก็มีครับเป็นเก้าหนึ่งสอง
เออเอาแต่งวดนี้ผม ผมจิกลับไปน้ำเลยพี่น้อง ผมเบิ่งก่อนสองหนึ่งหนึ่งสอง มันน่าจะหนึ่งไปอยู่หน่วยคือเก่า อืมเอางวดนี้ เอากลับไปน้ำก่อนพี่น้อง อืมกลับไปน้ำมาตอนนี้หยิบมาก็มีเก้าสองหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งสองกับสี่ สี่สองหนึ่งเพราะว่ากลับไว้นิดนึงนะครับเนาะงวดนี้เดี๋ยว เดี๋ยวคิดว่า เนาะเอา สองหนึ่ง เก้าหนึ่งมาเนาะตอนนี้เป็นห้าใบแล้วอยู่นี่นะครับ ห้าชุดแม้ละไม่เป็นห้าใบสิบ จะใบนี่ห้าห้า
ยี่สิบ
ยี่ห้าใบแล้วนะครับแป๊บเดียวเห็นไหมอ่าสองหนึ่งแผงไม่เพชรเอาสองหนึ่งก่อน บัดนี้ พี่น้องมันก็จะมีสองสี่กับสองเก่าสองเก่าอยู่ใส่
สองเก้าสองเก้าครับ
โมมี่ครับพี่น้องไปกันเลย
<laughs> นี่ครับ
สองเก้า เนี่ยเราต้องเอาแผงอื่นด้วย สองเก้านี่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 สียิบอยู่นี่เนาะหนึ่งสองเก้าเดี๋ยวเขามานี่ก่อนพี่น้องอันนี้หาใบแล้ว เดี๋ยวมูสีบ่ได้น้ำ
อาจารย์
เนี่ยมันพญเพชรเราเกินหน้าเกินตาเด้
พยาบาล
สองเก้าอยู่ไหนครับ
สองเก้าผมเหลือแต่สามใบ จะมีเก้าสองชุดห้าใบสองเก้าหนึ่ง
เดี๋ยวนะสองเก้าเก้าสองมันต้องเลี้ยงเลขเขาต้องเอาสองเก้าไปก่อน อ้าว อันนี้ยิบสองเก้าครับพี่น้องยิบสองเก้าอันนี้
เก้าสอง
เนี่ย เก้าสองมีกลับแล้วเด้นี่ คือเด่นๆงวดนี้นะถ้าถามว่าชอบสุดนะผมจะชอบสองหนึ่งกับสองเก้า สองเก้าหนึ่งเนี่ยผมชอบชอบคู่นี้แหละสองสี่เนี่ยก็เป็นตัวที่แอบแอบไว้นะครับแต่ว่าถ้าถามถึงความชอบ ผมชอบไปทางสองหนึ่งกับสองเก้ามากกว่านะผมว่าถ้าถ้าจะออก ถ้าจะออกสองหนึ่ง สองเก้า เก้าหนึ่งอยู่ในนี้แหละผมว่าอยู่ในนี้นะ นะอันนี้เป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะมีอีกป่ะครับสองเก้า
สองเก้าผมหมดแล้วเหลือแต่เก้าสองนะ หนึ่งเก้าสอง
สองเก้าอืม
เนี่ย เก้าสอง มีอีกบ่
หมดแล้ว
สองหนึ่งเด้ สองสี่มีว่าอยู่นี่
สองสี่มีเก้าสองสี่
เงา อ่า สองหนึ่งก็บ่มีบ่
สองหนึ่งเหลือแต่สามใบ
โอ้สองหนึ่งสามใบ ผมเอาสองสี่นำก่อน เอาสองสี่สองเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
มีสองเก้าหนึ่งคือตัวเดียว
อืมอันนี้เด้สองเก้า
สองเก้าบ่มีค่ะมีมีแต่ซุมนี่หนูดึงมาหกใบ
นี่หนึ่งสอง
สองหนึ่ง
มีสองใบมีแต่สองหนึ่งกับสาม สองหนึ่งสองสี่
เอาสองหนึ่งนี่แหละสองหนึ่งหนึ่งสองนี่ สองหนึ่งหนึ่งสอง
สองสี่หนึ่งสองสี่กับเก้าสองสี่
สองหนึ่งหนึ่งสอง อย่างหนึ่งสองสี่เก้าสองเลขผมมันยังกว่าหนึ่งสองสี่
จ้ะ
อืม นี่คนละห้าชุดครับ สองเก้าอยู่ไหนไม่ใช่ไผมีสองเก้าเนี่ยอยู่นี่
สองเก้าสี่ ค่ะสองเก้า
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
สี่เก้าสอง
มีสองเก้า เก้าสอง สองหนึ่งเดี๋ยว
สองหนึ่งอีกสองหนึ่งค่ะจ้ะ
สิบเก้าเก้าสิบเอ็ด เอามีสองเก้าอีกบ่
อืมบ่มีค่ะ มีแต่เลขใบ
เอาสี่สองก่อนพี่น้องกลับก่อน
จ้ะ
กลับไว้แล้วก็
เก้าหนึ่ง
เอาพี่น้องกุ้งเน่าผม เอา
ข้างหน้าข้างหน้า สองเก้า
สองเก้ามีอีกบ่ครับ
เก้าสองไม่ว่าสองเก้า เก้าสองค่ะ เลขเลขสองเก้า เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า
กำลังคิด สองหนึ่งมีบ่
นี่ค่ะสองหนึ่ง
หนึ่งสองล่ะ โอ้เก้าหนึ่งสองเลย <laughs> คิดวิเคราะห์ปั๊บปั๊บ นี่พี่น้องผมมียิบสามสิบล้านเลยบัดนี้ เขาตีเน้นเดี๋ยวนะเขาตีเน้นสองหนึ่งสองเก้าเก้าหนึ่ง เอาเอากุ้งเน่าให้ คนละห้าชุดแล้ว อ่ะตอนนี้ก็คนละห้าชุดนะครับ แล้วแต่ดวงพ่อใหญ่เพชรมีหลายกูมูแล้วมันมักไปแลกเลขมานะครับ เออขันดึงตับเนี่ยบ่ได้ซื้อพื้นเลยเพราะว่าพ่อใหญ่เพชรมีทุกตัวที่ผมเสียวนะครับอืม
หลายครับหลาย
แผงนี้เซ็นได้นะครับเนาะโทรโทรมาเซ็นได้เลยนะครับ
ครับเส้นได้
ศูนย์แปดอะไร
ศูนย์แปดยังเบอร์
เยอะแยะเลยครับสองเก้าหนึ่งหนึ่ง
อืม เบื้องแหน่พี่น้องว่าขายเลขอื่นเลย เอาเบื้องต้นเดี๋ยวคิดคิดเงินกันครับนี่นี่เลขสองเก่าแล้วไหลนี่
ทั้งนั้นเลยครับหนึ่งสองเก้าทั้งนั้นเลย
นี่นี่อยากได้สองเก่านี่ พี่น้องเดี๋ยวผมจะเอานี่เพิ่มก่อน แล้วมีหลายกมูแล้วได้เปรียบมูเห็นละ
เอาของอาจารย์มาเนาะ
นี่สองเก่า ตรงนี้เราเอาสองเก่ามารอผม สองเก่าสองหนึ่งเก้าหนึ่งสองเก่าสองหนึ่งเก้าหนึ่งอืม งวดก่อนมันง่ายไงงวดก่อนผมเอาแต่สี่หนึ่งมันก็เลยดึง ดึงง่ายงวดนี้มัน มันเออเฮาเฮาเฮาย่านสองหนึ่งสองเก้าเลยเป็นสองตัวงวดก่อนนี่ดึงแต่สี่หนึ่งคือจบเลย งวดนี้เนี่ยคิดว่าสองหนึ่งสองเก้าเนี่ยนะพี่น้อง เพราะว่าผมเอาสองเก้าไปตัวที่สองไงอืม แล้วเบื้องต้นรวมรวมให้ผมก่อนตอนนี้
คิดของใครของมันก่อนเด้อ
อ่ะรวมก่อนเด้อพี่น้อง
โอ้ตัวเป็นเต็มกับมือของบูไหม
มันมีแต่ของอาจารย์เลย
นี่ ของแท้เลยเล่านี่
ของแท้เลย
ของแท้เลย
สิบนาทีแล้วเนาะโอเค
เหลืออีกห้านาที
ตอนนี้ก็เดี๋ยวรวมตังก่อนครับเดี๋ยวจะว่าคอนเทนต์ด้านในโอนเอาอยู่พี่น้องเงินพอ <laughs> อืม
เจ้าเลย
สองพันหก
ก็ยังเหลือทุนอยู่นะครับเพราะว่างวดที่แล้วถูกไปเยอะนะยี่สิบเก้าใบงวดก่อนนู้นนะงวดก่อนนู้นถูกสองหนึ่งไปยี่สิบเก้าใบเออถูกสองหนึ่งไปยี่สิบเก้าใบ ออกแต่ว่า เมื่อคืนเนาะ เมื่อคืนเราไปเสี่ยงในถ้ำว่าไอเสี่ยงในอย่าง สองหนึ่ง ไปเสี่ยงในถ้ำนี่หนึ่งสองหนึ่ง เออพี่น้องผมว่าว่าสองหนึ่งกับสองเก้าแล้วหลายคนจะชอบบอกว่า มันออกไปแล้ว มันออกแล้วมันออกอีกได้ครับพี่น้องอย่ามองข้ามผมบอกเลยว่าอย่ามองข้ามสี่คู่อย่าตัดออก เออแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกไหมแต่อย่ามองข้ามครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านผมเนี่ยไม่รู้เลยว่าออกอะไรฉะนั้นใช้สติเด้อพี่น้องเด้อใส่สติบ่สนับสนุนเล่นๆการพนันบ่มอมเมาไว้คนงมง่ายซื้อก็ซื้อลอตเตอรี่ถือกฎหมายครับอืมอะไรถือกฎหมายเนี่ยแนะนำอะไรบ่ถืออ่ะอย่าไปเล่นนะครับเนาะพี่น้อง อืม หนึ่งสองหนึ่งไผมีปะ
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งไม่
อืม
เลยศูนย์
เนาะเป็นเจ้าบาทแล้วแต่ละคน
เปียกเลยมีอยู่มั้งเปียกออกมาเป็น
แปดหนึ่งสองสองหนึ่งออกไปแล้ว
เป็นกี่บาทครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหนึ่งเจ็ดห้า
ศูนย์ศูนย์
ได้ครับมันสแกนไปได้
แค่นี้ก็ได้เรื่องคนให้กัน
เดี๋ยวผม
นะพี่น้องหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะพี่น้องบ่แม่นคอนเทนต์ได้นี่ นะครับซื้อเลขงวดละสองหมื่นผมเนี่ย
เลขออกเลขออก
แกแกแรก
แค่ไม่ออกหรอวะ อืมแค่ออก
เรียบร้อยครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ
เข้าแล้วครับ
เรียบร้อยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ด้วยครับ
ให้เข้าให้ด้วยเด้ออาจารย์เฮา
เอาสาธุครับมือใดก็เหมาทีละจังที่ละ เอาพี่น้อง นี่ครับเป็น งวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับเนาะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสอง สอง หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่งแล้วก็สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า หนึ่งแล้วก็สอง สี่ สามตัวมีสอง หนึ่ง เก้ากับสอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง เก้ากับสอง หนึ่งเม็ดเดียวสอง หนึ่ง หนึ่ง สองครับที่เห็นในเนี้ยเยอะสุดก็คงเป็นสอง หนึ่งกับสอง เก้าแล้วก็เก้า หนึ่งนะครับอ่าสอง สี่ก็มีนะแต่ว่าที่เยอะเยอะๆเลยก็เป็นสอง หนึ่ง สอง หนึ่งอาจจะออกไปแล้วแต่ว่าผมคิดว่ามันอาจจะมาอีกเพราะว่าผมไปเสี่ยงทายไปอะไรหลายๆอย่างก็ได้แล้วก็ส่วนเก้า หนึ่งเนี่ยตรงกับทูบในวันงานแล้วก็สอง เก้าเนี่ยเป็นตัวที่ผมเอาไว้ที่สองเพราะว่างวดนี้เลขที่มันเดินก็คือตัวที่สอง นะไม่ใช่ตัวที่หนึ่งงวดก่อนเฉียดผมคิดว่าสอง เก้า สอง หนึ่ง เก้า หนึ่งเนี่ย สอง สี่เนี่ยแต่ว่าเน้นๆเลยคือสอง เก้ากับสอง หนึ่ง เนี่ยอาจจะได้เห็นในงวดสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ประวัติศาสตร์ซ้ำร้อยให้คนซาออกนอกแกล็กซี่ครับให้คนซาทั่วแผ่นดินเด้อ บ่แม่นให้คนด่าเด้อใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเป็นเพียงแนวทางนั้นนะครับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ถือว่าท่านโชคดีขอให้ทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐี ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งรวยสองหนึ่งเฮ้ยสองเก้าเฮ้ยเอาสาธุครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ